ตัวนี้ 3 แรงนะครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะ พร้อมใช้งานครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่มีควันเลยนะฮะ สนใจติดต่อได้นะครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าครับ เป็นเครื่องสูบน้ำครับ ตัวนี้เป็น Honda GX 150 ตัวนี้เป็น 3 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ CDI นะฮะ ระบบสตาร์ท CDI คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นท่อดำท่อยาวครับ มาพร้อมปั๊ม 2 นิ้วนะฮะ ปั๊มตัวนี้ไม่ต้องอัดจาระบีแล้วฮะ นะครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้มือสองนะครับ สวยเลยครับ เดี๋ยวจะมาลองเทสเครื่องดูนะครับ ลองสตาร์ทดู เปิดสวิตช์ เปิดน้ำมัน เปิดสวิตช์หรือยัง สตาร์ทเลยฮะ ตัวนี้ 3 แรงนะครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะ พร้อมใช้งานครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่มีควันเลยนะฮะ สนใจติดต่อได้นะครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ ตัวนี้ในราคา 3,800 ครับ เนี่ยฮะ ไม่ต้องอัดจาระบีครับ ปั๊มรุ่นนี้ ใช้งานได้เลยครับ ไม่มีรั่วครับ ระบบสตาร์ทด้วย CDI ครับ ไม่ใช่ทองขาวนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ